ทุกคน
看一下手指手掌画的水墨画，
เขาเป็นภาพวาดด้วยมือนะทุกคน
啊，自创的一种画法。
โอ้สุดยอดเลยฝีมือ ทุกคนดูสิครับ
像这样买幅画，上面可以用名字写首诗，
โอ้ ดูผลงานเขาครับ สวยมาก
名字也画啊，
โอ้
里面也有，可以进来看。
ทุกคนดูผลงานเขา ใครที่ไม่อยากเดินก็นั่งรถไฟมานะทุกคน จะมีรถไฟจิ๋วเมื่อกี้นะครับ หรือว่าเดินมาก็ประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้ว นี่ ดูไม่ออกเลยทุกคน <laughs> ดูไม่ออกเลย